สวัสดีครับทุกคน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งประจำซีซั่นนี้ของ Game Delta Force นั่นก็คือการ collab กันระหว่าง Delta Force กับ arknight ครับ โดยที่การ collab ครั้งนี้เนี่ยมีทั้งอีเวนต์ใน Game แล้วก็มีสกิน collab จาก Game arknight ด้วย โดยที่การ collab ครั้งนี้ก็จะมีสกิน Schwarz Exusiai Executor แล้วก็ Wis'adel นะครับ โดยที่ทุกตัวเนี่ยจะเป็นสกิน limited เพราะงั้นแฟนๆ arknight ก็อย่าลืมที่จะกำเงินให้พร้อม แล้วก็พร้อมที่จะเปย์ครับ <laughs> โดยที่ส่วนตัวเนี่ยผมเล่น arknight อยู่แล้วครับ คือแบบเป็น Game ที่เล่นเป็นประจำอยู่ละ แล้วแบบเฮ้ย มัน collab กับ Game หลักที่เราเล่นด้วยว่ะสำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินชื่อ Game arknight นะครับ arknight เป็น Game กาชา แนว Tower Defense เอาล่ะ เรากลับมาที่ Game Delta Force ของเราเลยดีกว่า ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวสกิน Schwarz ครับว่าเป็นสกินยังไง สวยไหม หามายังไง ก็มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับสกิน Schwarz นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องไปหาก่อนครับ เราต้องไปสุ่มหาก่อน โดยที่กดไปที่ร้านค้าครับ ก็จะมีด้านนี้โผล่ขึ้นมา นี่ครับสกินของ Schwarz เดี๋ยวเปิดเพลงนะ นี่สำหรับสกิน Schwarz จะเป็นเหมือนวิจัยโอเปอเรเตอร์ของอิงกี้หรือว่าซับโรซาเลยของแฮคคลอกับดีวูฟนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ โดยที่สำหรับ Schwarz เนี่ย เราจะใช้คูปองวิจัย Arknight Force ครับ เจ้าตัวนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมแจกคูปอง arknight ด้วย นี่ครับ เฮ้ย ไม่ใช่นี่สิ อยู่ที่นี่ แจกการ์ด Arc Force นี่ครับ เพียงแค่ล็อกอิน แล้วเขาก็จะแจกครับ สูงสุดถึง เก้าสิบ ใบเลย ถ้าเราเก็บประมาณ สาม นาทีครับ ถ้าเก็บจนครบเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด เก้าสิบ ใบ แล้วไอ้เจ้าการ์ด arknight เนี่ย เออผมจะเรียกว่าการ์ด arknight เนาะ การ์ดตัวนี้เนี่ย จะสามารถเอาไปเปิดของตัวอื่นได้ด้วย ทั้ง Schwarz Exusiai Wisadel ส่วน Executor เนี่ย อยู่ใน Battle Pass ครับ เวล แปดสิบ นี่
I got your back, your front,
สำหรับ Executor หรือว่าหมอ ชายเนี่ย
the whole meter.
จะอยู่ใน Battle Pass ต้องเติม Battle Pass เอาล่ะ มาอธิบายหลักการของ Schwarz กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับ Schwarz เนี่ย ถ้าเราอยากสุ่ม เราต้องสุ่มแบบนี้ครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยใช้แค่หนึ่ง ticket แล้วมันจะกลายเป็นสาม ticket ห้า ticket สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ด เพราะงั้นไม่มีหลุด rate ครับ ถ้าสุ่มได้คือได้ก็มาดูกันเลยว่าวันนี้ผมจะสุ่มกี่ครั้ง ตอนนี้ผมมี Delta Ticket ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ticket เนาะก็มาดูกันเลยว่าผมจะหลุด rate ไหม อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันตอนที่เรากดกาชาเนาะ
Unworthy of my sh- I see that road. They won't get
Voice line ครับ นี่พอเรากดมาครั้งหนึ่งมันก็จะบอกว่าอ๋อได้นี้ โดยที่เราสามารถดูอัตราการออกได้ที่ตรงนี้เลยครับ ต่อยิงแรงยิงออกยากเนาะเพลงเพราะมากเลย อืม emote นะครับ ไปกันต่อ สเปรย์ตามมาติดๆ อุ้ยได้ธนูอ่ะ ธนูนี้ถือว่าอยู่อันท้ายๆ โอกาสออกยาก แต่ยากกว่าก็คือ skin ครับ อืม name card จะครั้งสุดท้ายแล้วนะ ในชามครับ ก็ตอนนี้เหลืออีกแค่ สอง ครั้งครับ โอกาสออก schwarz ก็คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีนาฬิกาที่เหลืออยู่ เหลือแค่สองชิ้น อุ๊ย อุ๊ย นี่แหละ <laughs>
I'll do my duty and keep you safe.
แม่ บิวดีจริงๆเลย Game นี้ ตอนได้ skin แต่ละอันนี่คือแบบ บิวสุดมาก ก็สำหรับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครดวงดีสามารถกดแบบครั้งเดียวอ่ะ ถ้าออก skin คุณได้ทุกอย่างในตู้เลยครับ อืม แต่ก็นั่นแหละ ผมเกือบล้างตู้ ก็เหลือ Delta Ticket ไปทำอย่างอื่นอีก ก็อาจจะเป็นมีดเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีมีดของ Desmolis Desmolin บอสด่าน Space City อยู่ด้วย เอาล่ะ เราไปดู skin เลยดีกว่าไหมว่า skin เป็นยังไงสำหรับ schwarz วันนี้มารีวิว skin ครับ ก็ได้มาอย่าลืมไปกดสวมใส่
Elimination and protection are both part of the mission.
นี่ก็จะมีบอกว่า เป็นสกิน collab นะครับ หรือว่าเขียนตรงนี้ว่าร่วมมือ ก็ใส่ให้ครบว่า เอ้ย เราได้อะไรมาบ้างนี่ฮะ อย่าลืมใส่ แล้วก็มีนาฬิกาด้วย พอมีนาฬิกาเนี่ยอย่าลืมใส่ emote ดูนาฬิกาไว้ นี่ นี่ตอนเลือกตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นหน้า เลือกตัวแบบใหม่ด้วย
On my mark. Hmm.
เอาละด่านคุก หลังจากเก็บอาวุธเสร็จเรียบร้อย มา มาดูกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับ skin Schwarz อย่างแรกเลย อันนี้เป็น
見えていますよ。
ธนูที่อยู่กับ skin ครับ อ๋อธนูที่อยู่ในตู้เดียวกัน
見えていますよ。
นี่กด inspect แล้วมีเสียง Schwarz ด้วย ก็อันนี้เป็นธนูของธนูคอมพาวโบนะ
見え
มา ต่อมาก็คือระเบิด นี่ลูกระเบิด กด inspect ได้ไหม มันจะไม่ได้ โอเค นี่จะเปลี่ยนสีตอนกดค้างด้วยฮะ ละลองปาสิ อ๋อ มันมีไฟฟ้าเป็นเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เปลี่ยนนะ ต่อไปก็ธนูครับ อุ้ยธนู ต่อไปธนูมีแบบไฟฟ้าช็อตด้วย นี่ ตอนช็อตก็จะเป็นเอฟเฟกต์ขาวดำเนาะ เป็นไฟฟ้า <laughs> ประเทศต่อมาต่อมา นี่เรามาดูนาฬิกา นี่ นี่นาฬิกาฮะ นี่สำหรับธนูสแกน ก็จะเป็นตรงปลายเป็นสี ก็จะมีแสงเหมือนแสงสแกนเนาะ ก็ลองดูสิ อุ้ยตอนตอนดึงแบบเท่มาก เดี๋ยวถอดหมวกกัน นี่ ตอนแบบตอนตอนดึงธนูขึ้นมามันจะมีเอฟเฟกต์เหมือน motion blur นิดนึงด้วยนะ นี่ทั้งสองปืนเลย ไอ้ทั้งสองธนูเลย ว้าว แล้วพอเรายิงสแกนไปดูสิ
Trust me, I won't miss a beat.
โอ้ เสียงเสียงสแกนเปลี่ยนด้วยนะ อันนี้สิ ขอ finisher หน่อย
Where are you going?
ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวต้องหาตัวที่ finisher ได้กัน เฮ้ย เฮ้ย ขอ finisher อืม ว้าว
Behave yourself!
เชี่ยเท่จัดไหนลองปาธนูปักดูดีกว่า นี่ปาปัก อ่ะ เมื่อกี้ให้นูทำไรนะ อ๋อ นี่นะ อ่ะสำหรับปืนปกตินี่ ตอนเราถือปืนเราก็จะเห็นเป็นนาฬิกาเลย น่ารักมาก ก็นี่เผื่อใครอยากเห็นถุงมือนะครับ เอฟเฟกต์ถุงมือ โอ้ย โอ้ นี่ตอนฮิว เฮ้ย มันเรืองแสงในที่มืดด้วยนะนาฬิกา
I'm watching.
ดูตอนเด้งสิปึ๊บอ๋อธนู
Watch out for ambushes.
อุ้ยคือถ้าใครใช้ skin นี้เนี่ยคือแบบเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยหมอนี่มี skin ว่ะเพราะว่าเสียงสแกนมันก็เปลี่ยนเนาะเสียงสแกนเหมือนจะเบาลงด้วยนะแล้วไกด์ด่านคุกตอนนี้ผมเดินค่อนข้างจะคล่องขึ้นเยอะละเดี๋ยวผมมาทำไกด์สอนเล่นด่านคุกแบบละเอียดอีกทีนึงเนาะก็รอก่อนก็เท่านี้ครับสำหรับการรีวิว skin ของ Schwarz สำหรับผมผมแบบประทับใจมากแล้วเดี๋ยวจะมี skin ของตัวต่อๆไปมาอีกก็รอเลยครับผมว่าสวยทุก skin ถ้าถามผมเป็นการส่วนตัวว่าผมอยากได้ตัวไหนที่สุด แล้วก็รอ skin ตัวไหนที่สุดตอนนี้ก็คงจะเป็น skin วิสเดลครับสวยมากแล้ววิสเดลเนี่ยใน arknight ตัว Game Game arknight อะนะเป็นตัวแบกเลยเว้ยผมก็เลยแบบเอ้ยไหนๆก็ไหนๆละมีใน arknight แล้วเราก็ต้องมีใน Delta Force ด้วยสิวะก็สำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิป หน้าขอให้โชคดี
Better check the surroundings first.
ครับขอให้รวยๆนี่
ยินดีต้อนรับกลับมาได้ของมาเต็มเลยนะ